Glory Glory แมนยูไนเต็ด Glory Glory แมนยูไนเต็ด Glory Glory แมนยูไนเต็ด
How to create space and then weave past a couple of defenders. McClair.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มิสเตอร์ Mew Channel อีกครั้งนะครับผมวันนี้เราเปลี่ยนที่นั่งกันซะหน่อยนะ เราจะไปอัปเดตสถานการณ์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันนะครับผมวันนี้ โดยพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็เพิ่งกลับมาเตะกันนะ สอง คู่ไปแล้วก็คือแอสตันวิลล่าที่เสมอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปอย่างไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะ คู่นี้ก็มีปัญหากันเรื่อง goal line ด้วย อีกคู่หนึ่งก็เป็นบิ๊กแมตช์ที่ไม่ค่อยจะบิ๊กเท่าไหร่เพราะว่าแมนซิตี้ก็ถล่มอาร์เซนอลเนี่ยไป สามประตูต่อศูนย์นะ อาร์เซนอลเนี่ยก็เหลือ สิบ คนด้วย ดาวิดลุยส์โดนไล่ออกนะ โดยเราก็จะมาดูประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะ ในพรีเมียร์ลีกในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับ ประเด็นแรกคงหนีไปไม่พ้นประเด็นของการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกนะของหงแดงลิเวอร์พูลนะหลังจากที่เปลี่ยนชื่อมาเป็นพรีเมียร์ลีกนะโดยถ้าได้แชมป์ครั้งนี้ก็จะเป็นแชมป์ลีกสมัยที่ สิบเก้า นะเราไปดูโปรแกรมของลิเวอร์พูลเนี่ยโดยลิเวอร์พูลเนี่ยจะเล่นในวันจันทร์นะเวลาตีหนึ่งเป็นศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เลยสำคัญมากเพราะว่าถ้านัดเนี้ยแมนซิตี้เนี่ยพลาดแพ้ขึ้นมาเนี่ยแล้วลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตันนะที่กูดิสันพาร์คเนี่ยจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์ทันทีแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะนัดต่อไปเนี่ยหงแดงเนี่ยได้เล่นในบ้านนะเป็นนัดกลางสัปดาห์ด้วยในการเปิดแอนฟิลด์เจอกับทีมไม่ค่อยมีชั้นอย่างคริสตัลพาเลสนะซึ่งผมมองว่าถ้าไม่ไปคว้าแชมป์ที่กูดิสันพาร์คยังไงก็ได้ฉลองกันที่แอนฟิลด์แน่นอนอยู่แล้วก็สมใจแฟนหงแดงแล้วนะก็อยู่ที่ว่าจะได้ชูถ้วยแชมป์เร็วหรือช้าเท่านั้นนะครับผมสำหรับประเด็นนี้ก็ดีใจสำหรับแฟนๆหงแดงทุกคนด้วยนะครับผม ประเด็นที่น่าสนใจต่อมาขอเป็นการแย่งพื้นที่ไปเล่นในพื้นที่ยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะซึ่งถ้าดูจากตารางคะแนนแล้วเนี่ยทีมที่มีโอกาสลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็คือต้องไล่มาตั้งแต่อันดับสามจนไปถึงอันดับเก้าเลยนะก็จะมีเลสเตอร์ซิตี้ที่อยู่อันดับสามเนี่ยห้าสิบสามคะแนนถึงจะนำเชลซีอยู่ห้าแต้มเนี่ยแต่ว่าเหลือการแข่งขันอีกเก้านัดด้วยกันนะเชลซีมีสี่สิบแปดแต้มอยู่อันดับสี่นะแล้วก็อันดับห้าเนี่ยเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะมีสี่สิบห้าคะแนนโดยนัดต่อไปเนี่ยก็ต้องบุกไปเยือนไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะที่อยู่อันดับแปดมีสี่สิบเอ็ดคะแนนถ้าสมมติแมนยูพลาดเนี่ยสเปอร์สามารถลดช่องว่างได้เหลือ หนึ่ง คะแนนเท่านั้นนะ เราก็ไปดูอันดับ หก อย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่มี สี่สิบสี่ คะแนน ต้องบอกว่าเชฟฟิลด์เนี่ยน่าเสียดายมากเพราะว่าเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยยิงประตูเข้าไปแล้วแต่ว่า goal line ไม่ทำงานนะทำให้พลาดที่จะได้ สาม แต้มที่บ้านของแอสตันวิลล่านะทำให้แต้มเนี่ยไม่สามารถแซงแมนยูไปทำให้ปัจจุบันเนี่ยก็ยังรั้งอันดับ หก อยู่ อันดับ เจ็ด ก็คือทีมฟอร์มดีอย่าง วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะ ตอนนี้ก็มีอยู่ สี่สิบสาม คะแนน และอันดับ เก้า ที่อาจจะมีลุ้นเบาๆนะ เพราะห่างจากพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเนี่ยถึง แปด คะแนนก็คือทีมอย่างอาร์เซนอลนะ อาร์เซนอลก็คือฟอร์มไม่ดีนะ ใครเป็นแฟนปืนใหญ่เนี่ยก็ต้องลุ้นกันอย่างหนักหน่อยนะสำหรับฤดูกาลนี้ยูโรป้าเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันต้องบอกเลยนะครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจขอพูดถึงในเรื่องของการตกชั้นพรีเมียร์ลีกนะ ถ้าเราดูตารางคะแนนเนี่ยตั้งแต่อันดับ สิบห้า ลงไปถึงอันดับ ยี่สิบ เนี่ยมีโอกาสตกชั้นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นไบรตันที่มี ยี่สิบเก้า คะแนน แล้วก็อันดับ สิบหก ถึงอันดับ สิบแปด เนี่ยก็จะมีอันดับ สิบหก เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน วัตฟอร์ดก็มี ยี่สิบเจ็ด คะแนนเหมือนกัน แต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยแย่กว่าเวสต์แฮมนะ แล้วก็อันดับ สิบแปด ที่อยู่ในโซนตกชั้นนะก็คือบอร์นมัธนะมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนเท่ากันแต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยแย่ที่สุด อันดับ สิบเก้า ก็คือสิงห์ผงาดอย่างแอสตันวิลล่าเนี่ยก็มีแค่ ยี่สิบหก คะแนนนะห่างจากโซนปลอดภัยเนี่ยแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้น แล้วก็ทีมบ๊วยอย่างนอริชซิตี้เนี่ยก็ต้องพยายามอย่างหนักหน่อยนะ อาจจะต้องหวังพึ่งดิโมปุกี้ในช่วงท้ายฤดูกาลหน่อย เพราะตอนนี้ห่างจากโซนปลอดภัยเนี่ยถึง หก คะแนนนะ ต้องมาดูกันว่าช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยหลังจากปรับเปลี่ยนแท็กติก ฟอร์มการเล่นหรือว่าความฟิตของนักเตะเนี่ยหลังจากกลับมาจากโควิดเนี่ยทีมไหนจะเป็น สาม ทีมที่ไม่สามารถอยู่ต่อในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าได้นะครับผม โอเคครับ เราจะมาชวนไปดูโปรแกรมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะ โดยเป็นนัดที่ สามสิบ จะเตะกันตั้งแต่คืนวันศุกร์เลย โดยคืนวันศุกร์เนี่ยจะมี สอง คู่นะ ซึ่งวันศุกร์เนี่ยมันคาบเกี่ยวไปถึงวันเสาร์ของเวลาประเทศไทยละ ก็จะมีคู่เวลาเที่ยงคืนเป็นนอริชซิตี้นะที่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้น เปิดบ้าน เปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะ และคู่ตีสองสิบห้าเป็นบิ๊กแมตช์เลย ไม่ว่าจะเป็นแฟนไก่หรือแฟนผีอย่าพลาด เพราะว่าสเปอร์จะเปิดลังต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วพอข้ามมาถึงวันเสาร์เนี่ย ก็จะมีเตะกันทั้งหมดเนี่ยสี่คู่นะ โดยคู่แรกอ่ะจะเตะกันเวลาหกโมงครึ่งเลย เป็นวัตฟอร์ดเจอกับจิ้งจอกสยามอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะ ซึ่งเลสเตอร์เนี่ยก็ต้องการจะการันตีการไปเล่นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะ ก็จะเตะกันหกโมงครึ่งเลย คู่นี้ พี พี ที วี ยิงสดด้วย คู่ต่อมาคือไบรตันเจอกับทีมกลางตาราง ต้องบอกเลยว่าเป็นทีมกลางตารางแล้ว อย่างอาร์เซนอลนะ เตะกันเวลาสามทุ่ม และคู่ห้าทุ่มครึ่งก็เป็นเวสต์แฮมเจอกับวูฟแฮมตันที่กำลังลุ้นไป เล่นพื้นที่ยุโรปนะ ซึ่งสามารถลุ้นได้ถึงพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเลย และคู่ดึกสุดในคืนวันเสาร์เนี่ยจะคาบเกี่ยวไปถึงคืนวันอาทิตย์ละเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเป็นบอร์นมัธเจอกับคริสตัลพาเลสนะ ส่วนอีก สอง คู่ในวันอาทิตย์เนี่ยจะเตะกันเวลา สอง ทุ่มก็จะมีนิวคาสเซิลเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและสี่ทุ่มสิบห้าเป็นศึกสิงห์นะระหว่างสิงห์ผงาดเจอกับสิงโตคำรามนะก็คือแอสตันวิลล่าเจอกับเชลซีนะครับศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเปิดกูดิสันพาร์คต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูง เครื่องจักรถล่มประตู Red Machine อย่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ และคู่สุดท้ายในคืน Monday Night ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว
เป็นการเตะเวลาตีสองนะ เป็นเกมที่เอติฮัดสเตเดียมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับเบิร์นลีย์นะครับผม
เราก็จะได้กลับมาดูพรีเมียร์ลีกกันอย่างเมามันนะ เตะกันแบบสุดสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์เลยนะ ใครที่เป็นแฟนพรีเมียร์ลีกนะ และผมเชื่อว่าน่าจะเป็นลีกที่คนดูมากที่สุดในไทยด้วย และมากที่สุดในโลกด้วยนะ บอกเลยว่าลุ้นมันแน่ครับผมในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ